เอาเจริญพรโยม ทุกคน มื้อนี้ครูบาก็มาสิมาตีระฆัง ครูบาองค์นั้นเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปวัด เพิ่นไปซอยงานวัดอื่น นี่ก็ประมาณหกโมงสี่สิบ นี่ก็จะตีระฆังบิณฑบาตเช้า เพราะแต่เฮ็ดเวียกมาบางหันเมื่อย กวาดอยู่ทางพระพรหมพู้น แล้วก็ไปจัดของให้หลวงพ่อ เอาครูบาสิตีระฆังบิณฑบาตเช้าเด้อ เอาคือเก่าหั่นล่ะ อ้าว <coughs> นี่ละ คือเก่า ก็เตรียมตัวบิณฑบาตตานี่ หนาวคือเก่า คือหนาวหลายมื้อแท้ อู้เย็นเย็นขนาด ครูบาแฮ่งนอนแบบบ่มี อันนี้เลย มานอนกับหลวงตานี่แฮ่งบ่มีหยังกั้น มีแต่มุ้ง มุ้งครอบเด็กน้อยอันเดียว มุ้งครอบเด็กน้อยอะนะ เด็กน้อยออกใหม่น่ะในใหญ่ๆแน่น่ะจักเขาเอิ้นมุ้งอิหยังล่ะ ที่มันกางพื้อออกใหญ่ๆนั่น ก็ใช้ตัวนั้นล่ะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็ฝากติดตามไปเด้อโยมเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปนี้สิแชร์ลง Facebook อยู่ดอก ก็ฝากทุกคนติดตามไปเด้อ ก็บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวครูบาก็สิไปเตรียมตัวบิณฑบาตเช้า เอาล่ะขอบคุณผู้ติดตามเด้อ ผู้ติดตามใหม่ก็ โอ้ ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ครูบาก็ฝากติดตามไปเด้อ เอาจั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันเด้อ มันก็หนาวอยู่ เย็นเนาะ เดี๋ยวก็สิเป็นหวัดเป็นไข้กัน โรคภัยก็แฮ่งหลายอยู่ เอาดูแลเจ้าของนำเด้อโยมทุกคน ครูบาก็บ่มีหยังหลายดอก เอาก็ส่ำนี้ละ ฝากติดตามไปเด้อล่ะ ครูบาเว้าหยังผิดไปก็อย่าว่าครูบาเด้อ เอาส่ำนี้ละ สาธุ สาธุ